โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ถือว่าแถมละกัน ไม่ได้มีการ test บนเครื่องใหญ่มาก่อนนะครับสำหรับ 5060 ผมเอาเกมเก่า มา ลองนะครับ Medal of Honor Warfighter เป็นเกมที่ภาพสวยเกมหนึ่งสนุกมากถ้าเกมแนวนี้ แต่คอนเทนต์นี้น่าสนใจครับ ผมเอา CPU กับบอร์ด รุ่นลุงมาใส่การ์ดจอตัวนี้ RTX 5060 จะเล่นได้ frame rate เยอะไหม นะครับ เป็นอย่างไรมาดูกันเข้าเกม มาครับ ดึงดึงนะครับโหลดอยู่โหลดอยู่ รอแป๊บหนึ่ง ผมใช้อะไร i7 2600K RAM Kingston 16 GB bus 1333 MHz ที่ยังมีลมหายใจอยู่ นะครับ ไม่มี RGB นะ ประมาณว่าลุงมอบคอมนี้ให้หลานเอาไปเรียนนะหลานเอาไปเรียนเถอะหลานเข้าโรงเรียนเอาไปเรียนเถอะเอาไปพิมพ์งานหาข้อมูลอินเทอร์เน็ต หลานบอกขอบคุณครับลุง แต่หลานจะเอามาเล่นเกม หลานกำลังเล็ง RTX 5060 อยู่ คิดว่าหลานจะเล่นเกมได้ดีแค่ไหนครับ มาดูกัน คอมยุคเก่า ฝืนลง Windows 11 ข้ามด้วย TPM 2.0 ทำให้มันลงได้ ฝืนลงข่มขืนน่ะ <laughs> บังคับข่มขืนใจอ่ะ ทำให้มันลงได้ จะเป็นอย่างไร นี่ผมเข้าเกมหรือยัง โอเค รีซัม ตรงไหนวะเนี่ย กดไป โหลดแป๊บหนึ่ง ถือว่าแถมว่าผมไม่ได้ test บนเครื่องไหนเลย ยกเว้นตอนรุ่นลุงตอนนั้น แต่ผมเอา RTX 5060 มาใส่นะครับ เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบเลย ยุครุ่น Battlefield 3 เนี่ย เกมเนี้ย เพราะว่ามันค่ายเดียวกันนะ ไม่ทำออกไปอีกอ่ะ ผมชอบนะ สนุกมาก Engine เดียวกับ Battlefield ช่วงนั้นเลย นะครับ Frostbite เหมือนกัน มาครับ ผมจะลองปรับภาพก่อน เอานี่ฉากไหนอ่ะ จะออกไปยิงเหรอ โอเคไม่ใช่ฝึกยิง อุ้ยทำไมเฟรมมันเยอะจังวะ ตกใจแล้วเนี่ย ใจเย็นๆ <laughs> เข้า option ก่อน มาเฮ้ย Full HD ด้วยว่ะ Full HD 60 เฮิร์ตซ์ครับ เต็มจอครับ ผมบอกก่อน 1920 คูณ 1200 นะครับ เพราะว่าจอตัวนี้มันเป็นจอ Ultra Wide มันจำเป็นจะต้องใช้เป็น 1200 นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น 1080 อ่ะ มันจะเตี้ย จอมันจะเตี้ย ตัวละครมันจะเตี้ยๆ แต่พอเป็น 1200 ปุ๊บ มันจะเป็นยาวปกติตามนี้นะ VSync ปิดครับ ไปต่อครับ กราฟิก custom หุยจริงปะเนี่ย เราตั้งเป็น ultra หมดเลยนะครับ มีอะไรไหมหุย 4x แล้วด้วยหุยสุดแล้วอ่ะเนี่ย หุยน่ากลัว น่ากลัวเลยนะครับ HBAO แล้วหุยเปิดสุดหมด ตายแล้วเฟรมไป200เลยเหรอหุย จริงปะเนี่ย เฮ้ยโหดไป ถอยทีครับผมจะไปแล้วว่ะพี่ <laughs> ซูม ซูมยิง กดอันนี้สับ อ๋อ มันซ้อมเราอยู่เหรอ อี สับอาวุธ ยิงยิงยิงเล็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 งเสร็จยัง พอใจยังครับพี่ พอใจยังครับ ซูม ซูม มาให้เราฝึกครับหุยตกใจ เฟรม200เลยเหรอวะ เฮ้ย ตอนที่ test ขึ้นลุงขึ้นไม่ได้ดิ เทียบกันไม่ได้ เพราะอันนั้นมันใส่ 980 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่ผมบอกเลยว่าน่ากลัวมาก นี่ถ้าผมไป test บนเครื่อง i5 นะ ผมบอกเลยว่าอายนะเนี่ย i5 อาจจะอายได้ ผมว่าเผลอๆเฟรมมัน200เฮ้ย เฟรมเท่า Battlefield 3 เลยนะเนี่ย จี้ ระเบิดขว้างแตก ตุ้ม บึ้ม โอ้โห แตกครับ พอใจยังครับพี่ ฮะ พอใจยัง ยังไม่พอใจอีกเหรอ ให้ผมทำอะไรอ่ะ ผมจะไปแล้วเนี่ย ไปเถอะ ยิง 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 แล้วไง มันจะเอาอะไรจากผมวะเนี่ย เอาระเบิดไป ตุ้ม ระเบิดไม่หมดหรือไง เอาเสร็จหรือยังลุง ให้ผมยังอ่ะ <laughs> ยิงให้พังเหรอ ต้องยิงให้พังใช่ไหม ยังไง เอาได้ยัง ได้แล้วดิ ไป เปิดเถอะ รีบเนี่ย ให้มาฟงทำฝึกอะไรอ่ะ control hold ดีอ๋อหลบหลบหลบ ฝึกแล้วยิงให้ได้สิ ยิงให้ได้นะ โอเค ผ่านยัง ผ่านแล้วนะ ไป ลองนานนิดนึงครับ ผมอยากรู้เหมือนกัน มันได้ฝึกเยอะจังวะ จะออกไปแล้วอยากออกแล้วเนี่ย ไป โอ้โห เข้าภารกิจเดี๋ยวแล้ว อยากลอง น่าจะ200เฟรมเนี่ยทำเป็นเล่น เฮ้ย ผมว่ามันแรงมากเลยนะครับเนี่ย ผมบอกเลยว่า พูดตรงๆนะ ใช้สเปคคอมเก่าเล่นได้แรงขนาดนี้ คอมเก่าก็ได้นะครับ แต่แค่เราอาจจะแบบ ไปใส่เป็น SSD ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แต่แน่นอนนะครับ ต้องลง Windows 11 นะครับ เพื่อให้มันรองรับ driver ของการ์ดจอต่อไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ใช่ไหม F F E ต้องฝึกเลยนะครับเนี่ย ไม่ฝึกไม่ได้หรอกครับเนี่ย มอบอะไรมอบอะไรมอบอะไร เปิด เปิด ผมจะไปแล้ว เปิด เปิด ทิปอ๋อ ทิปเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะทำยังไงกับมันนะครับ slow เอ้ยเหมือน Call of Duty นะ <laughs> กระสุนมาหมดอะไรตรงนี้ว่าไม่เท่เลยโอ้โหดึงลีลาด้วยว่ะ ไงยังไง โอเค ลองนะ มันต้องเอาใหม่เหรอ อีกรอบหนึ่ง อะไรเนี่ยเอา เร็วกว่านี้ กระสุนหมดแล้วว่ะไอ้บ้า เร็วกว่านี้ได้ไงกระสุนหมด ดูใส่ลูกช้าว่ะ ผมต้องยิงให้หมดอ่ะน้องถึงจะไปต่อได้ลืมไป ยังไม่หมดอีกเหรอวิ่งดิเฮ้ย เอามีด F ตุบ ยังไง ให้ย้อนกลับหลัง เฮ้ย ทิป อะไรก็ได้เอาใช้ให้หมด โชะ มือ ช้า <laughs> มันก็ควางแฟดอยู่ดีหรอวะแก headshot เลย again อีกปะ ให้กลับไปแก แต่เวลา อี ว่าจะเฟรมดีว่ะ ลีลาจัง เฮ้ยอะไรเนี่ย ยิงนี่โห ติดอะไรวะโอ้โหติดกล่อง ประมาณว่าแบบช่วยตัวประกันไม่ทันนะเร็วๆเข้าอะไรเงี้ย เฮ้ย ยังไม่พอใจเหรอ ขอกระสุนได้ไหมล่ะ เอามา เออ แป๊บหนึ่ง โอ้โห ท้า ไม่ทันกินแล้วนะครับอย่างนี้ กดแล้วดิ เฮ้ย กดแล้ว โอ้โห ช้า <laughs> เอาเร็วๆ โอ้โห ก็จะงัดได้เนาะ อ่ะ ควางแฟด ลีลา อี เร็วๆ มันจะใส่ลูกทำไมเนี่ย โอ้โห ยิงไม่หมด อันนี้บอกว่ายิงไม่หมด <laughs> ขอกระสุนหน่อย เออ ขอบคุณครับ สองรอบสามรอบแล้ววะเพื่อนๆ เอากด F แล้วเฮ้ย กด F เออโหไม่ยอมติดอ่ะ เออ ไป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  เร็วๆอันแรกเลย อึ๊บทิป อย่าลีลา ควางเลยตุ้ม ยิงตุ้ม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  ไม่พอใจเหรอ เอาแล้วขวางไงอ่ะขวางไหม อ่ะเอาไม่เป็นไรช่างมัน นี่ผมข้ามได้ไหม เฮ้ยมันอะไรวะ เดี๋ยวนะ มันก็ได้หมดแล้วนี่หว่าเนี่ยแล้วยังไงวะ อ๋อออกเลยก็ได้เหรอ เอ้า ตั้งนานทำไมไม่ออก <laughs> ประตูมันอยู่ข้างๆนี่หว่า ไอ้บ้า มันก็วนอยู่นี่แหละครับ <laughs> อย่างที่เห็นกันครับ โอเค ข้ามได้ไหมในเรื่อง ผมจะลองสักนิดนึง นานนิดนึงนะเพื่อนๆนะ อยากรู้อะผมอยากรู้เฟรมจริงเวลาเล่นนะครับ ผมอยากรู้เฟรมจริงว่าเวลาเล่นนะเป็นยังไง เฟรมมันโหดร้ายขนาดไหนนะครับผม รอครับรอลีลานะ ลีลาครับ รอรอครับ พิมพ์ครับพิมพ์ รอนิดนึงรอนิดนึง cutscene 30 เฟรมครับ โดดร่มครับโดดร่ม ข้ามไม่ได้เนาะ โอเคแล้วเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะไอ้นั่นบอกเดี๋ยวฉันสั่งให้แก1ชามโอเค <laughs> เลี้ยงทุกคนครับผม ถ้ารอดกันไป1ชามคนละ1ชามโอเค <laughs> แปลนรกครับ ภาคนรก ไปครับมาเร็วๆครับผมอยากเล่นแล้วเนี่ยมาเร็วๆอ๋อนั่งเรือจำได้ฉากนั่งเรือโคตรเท่อะเปิดโคตรอลังการจำได้เลย นั่งเรือโบ๊ท เอาครับลองดูลองดูโหไม่ได้เล่นนานน้องคิดถึงวะ คิดถึงเลยนะครับ โอ้ cutscene 30 เฟรม จัดไป ส่งออกไป โยนนี้ลงไปก่อนนะครับแล้วตามลงไปฮะ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งตาม ตุบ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 โดดเหมือนใครซิดพักหนึ่งอะที่โดด ลงเครื่องบินเหมือนกันเลย จะเป็นอย่างไรครับผม วูดู go go โอ้โห200 เฟรม โคตรเจ๋งโอ้โห เดือด สุดครับปรับสุดครับ เล่นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่แหละผมอยากมาเจอฉากนี้เพราะว่ามันออกมาข้างนอกแล้ว เล่นลงทุนเล่นเมื่อกี้ตั้งนานเพื่อฉากนี้นะครับ นานนิดนึงนะ Medal of Honor Warfighter ผมชอบพอๆกับ Battlefield 3 เลยชอบพอกันเลย นี่ลงมาแล้วเอาแล้วมาครับ เล่นครับอุ้ยเล่นจริง170 160อุ้ยถือว่าดีมากเลยนะครับเนี่ย อุ้ย190ก็มานะครับ มาครับมา ไม่ต้องไปซุ่มไม่ต้องไปซุ่มจัดเลย ครับ ไป ย่องไป 180 170โอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมมาก นี่ขนาดสเปคคอมเก่านะครับเราใช้การ์ดจอตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดนะเพื่อนๆนะ ทำ frame rate ได้ดีมาก โอ้โหดูดีดูปุงดูปืน ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม โอ้ย ใช้ CPU เก่ารุ่นคุณลุงเนาะ i7 2600K แรมแบบเก่า DDR3 นะครับ แรม DDR3 บัตรแค่ 1333 ต่ำสุดๆแล้วเพื่อน แล้วเราเปลี่ยนแค่การ์ดจอนะครับ เราทำได้ขนาดนี้เลยเนี่ย frame rate ดีมาก ยอดเยี่ยมเลยอะ อี โหดูแสงโหเกมสมัยก่อนนี้แบบ โอ้โหโดนเข้าหัว โดนไปแล้ว <laughs> นี่ถึงกับโหลดเลยเหรอครับเนี่ยแทนที่จะให้รีซ้ำไปเลยทันที จะบอกนะต้องลงตรงเมื่อกี้ใหม่นี่ผมงานรีบไงเมื่อกี้ โอเคที่เดิม เอาเป็นว่ามันเล่นได้ดีเนาะ เล่นได้ดีมากๆด้วยซ้ำนะครับ อาจจะ โอ้โดนยิง โดน sniper ลุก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  โอ้เอียงตัวด้วยนะครับ ใครซุ่มยิงวะ ผมบอกเลยว่าดีดีงามเลยล่ะ ดีงามเลยล่ะ170 180 190นะครับ ยิงโดนไหมนะ ยิงโดนไหมนะ โดนค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับผมก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมผมบอกเลยว่าคอมเก่าก็ยังใช้ได้ดีลง Windows 11 ซื้อการ์ดจอตัวนี้มาใช้ frame rate ยังเยอะยังบานอยู่เลยคุ้มค่ามากๆไม่ต้องอัพ CPU แรมการ์ดจออะไรใหม่เลยเฮ้ยอัพแต่การ์ดจอดิอัพการ์ดจอใหม่ได้ บอกเลยว่าเด็ด เยี่ยมมากครับผม เอาประมาณนี้โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกัน